เอาเรามาต่อกันในเรื่องเหตุการณ์จากการทดลองสุ่มกันต่อในข้อที่สี่กันนะครับอ้าวสำหรับข้อที่สี่นี้เขาบอกว่าสุ่มหยิบลูกอมสองเม็ดนะโดยหยิบพร้อมกันจากกระเป๋าอาจจะเป็นกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงอะไรก็ว่าไปนะครับที่มันมีลูกอมอยู่ด้วยกันสี่เม็ด ได้แก่รสโคลารสกาแฟรสโกโก้แล้วก็รสมิ้นท์นะครับอย่างละเม็ดเลยนะอยากทราบว่าลูกอมสองเม็ดที่จะหยิบได้เป็นรสใดได้บ้างนะครับอ้าวข้อนี้เขาทำการสุ่มหยิบลูกอมสองเม็ด นะ สุ่มหยิบขึ้นมาไม่ได้บอกว่าหยิบพร้อมไม่พร้อมลำดับก่อนหลังไม่ได้พูดนะครับเขาสนใจแค่เพียงว่าเฮ้ยมันจะได้รสใดบ้างงั้นเรื่องของลำดับไม่มีผลนะครับไม่มีผลงั้นข้อนี้พี่จะแนะนำการวาดเป็นแผนภาพให้น้องๆดูแล้วเดี๋ยวน้องๆเอาไปตอบเนาะนะครับอ่ะข้อนี้มันมีลูกอมอยู่สี่เม็ดก็คือโคลากาแฟโกโก้แล้วก็มิ้นท์น้องอาจจะเขียนรูปเป็นแผนภาพเป็นแบบนี้อ่ะสมมติพี่เขียนโคลาอยู่นี่ นะครับเนี่ยลูกอมลูกโคลาโอเคป่ะนี่ประมาณนี้ ครับนี่ ลูกอมลูกโคลานะลูกที่สองเป็นกาแฟเนาะอ่ะกาแฟพี่เขียนตรงนี้แล้วกัน นะครับกาแฟพี่เขียนตรงนี้เนาะนี่รสกาแฟปั๊บปั๊บปั๊บนี่ อ่าลูกอม แล้วก็โกโก้อ่าโกโก้สมมติโกโก้อยู่ตรงนี้ ครับอันนี้ก็โกโก้เนาะ ปั๊บ ปั๊บเห็นปะแล้วก็ลูกสุดท้ายคือรสมิ้นท์นะครับอ่ารสมิ้นท์พี่เขียนตรงนี้แล้วกัน นะรสมิ้นท์ก็เย็นๆเนาะนะครับ เห็นปะอ่าประมาณนี้นะครับมีอยู่สี่เม็ดเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะจะกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงก็ว่าไปแล้วหยิบขึ้นมาสองเม็ดนะครับงั้นเป็นอะไรได้บ้างให้ดูอันนี้ครับอันแรกคู่แรกที่อาจจะหยิบโคลากับกาแฟไง นี่คู่นี้นะครับโคลากับกาแฟซึ่งมันไม่ได้สนใจลำดับนะครับมันไม่ได้สนใจลำดับนะจะหยิบอันไหนก่อนก็ได้หรืออาจจะหยิบพร้อมกันเลยก็ได้นะครับงั้นคำตอบที่น้องต้องไปตอบนะครับน้องก็ตอบคู่แรกที่ขอตอบเป็นคู่ลักษณะของคู่อันดับนะครับ ก็คือโคลากับกาแฟซึ่งในความเป็นจริงแล้วน้องจะเขียนว่ากาแฟแล้วค่อยโคลาก็ได้ ก็ได้แต่ไม่ต้องเขียนซ้ำไม่ต้องเขียนซ้ำเพราะว่ามันคือเหตุการณ์เดียวกันคือหยิบขึ้นมาแล้วได้สองเม็ดคือเม็ดหนึ่งเป็นโคลาและเม็ดหนึ่งเป็นกาแฟนั่นเองนะครับในขณะที่อันที่สองก็จะเป็นโคลากับโกโก้ป้าบนี่อันนี้ นะครับโคลาโกโก้อ่ะน้องก็เขียนไปโคลา นะแล้วก็โกโก้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือคู่ที่สองนะแล้วก็อะไรอีกอ่ะโคลากับมิ้นท์ get ป่ะ นะครับโคลากับมิ้นท์เนี่ยน้องก็เขียนคู่ที่สามพี่ขอเขียนข้างล่างนี้เนาะ โคลาแล้วก็มิ้นท์ น้องจะเขียนไม่ต้องเขียนคู่อันดับเหมือนพี่ก็ได้นะน้องจะเขียนเป็นบอกว่าได้รสโคลากับกาแฟได้โคลากับโกโก้โคลากับมิ้นท์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนแบบพี่ก็ได้นะแล้วมีอะไรอีกอ่ะเนี่ยครับนี่เอากาแฟกับมิ้นท์มั่งนี่อันนี้ น้องไปเติมตรงนี้เองนะเดี๋ยวน้องไปเติมตรงนี้เองโอเคป่ะเดี๋ยวพี่จับโยงเส้นให้นะครับเนี่ยมันจะต้องมีต่อนะยังไม่จบนะครับยังมีต่ออีกนะ น้องต้องไปเติมต่อเองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกก็จะมีเอ่อ โกโก้กับมิ้นท์นี่คู่นี้อีกโกโก้กับมิ้นท์ด้วยเนาะแล้วก็ น่าจะคู่สุดท้ายแล้วก็คือกาแฟกับโกโก้โอเคป่ะอันนี้ซ้อนทับกันนะกาแฟกับโกโก้นี่เส้นมันทับกันนะนะครับ ก็คืออันนี้นะเพราะฉะนั้นแผนภาพของรูปนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะจับครบทุกคู่แล้วเนาะนะครับโคลากาแฟโคลาโกโก้โคลามิ้นท์กาแฟโกโก้กาแฟมิ้นท์แล้วก็โกโก้มิ้นท์นะครับมีอยู่ด้วยกันหกคู่น้องต้องไปเติมต่อเองอีกนะให้มันครบหกคู่โอเคไหมครับก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับในข้อที่สี่ข้อนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวการวาดเป็นแผนภาพให้น้องเห็นภาพได้ชัดเจนว่าสุ่มหยิบขึ้นมาสองลูกจากสี่รสที่มีมันได้อะไรบ้างได้กี่ เติมต่อเองอีกนิดหนึ่งนะครับอ้าวจบเรียบร้อยสำหรับแนวในข้อที่สี่เดี๋ยวเราไปต่อแนวในข้อที่ห้ากันอีกข้อหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาต่อข้อที่ห้ากันต่อนะครับสำหรับข้อที่ห้าโจทย์บอกว่ามีส้มโอสายพันธุ์ต่างๆอยู่ห้าสายพันธุ์เลยนะได้แก่ส้มโอทองดีทับทิมสยามขาวพวง แตงกวาแล้วก็น้ำผึ้งนะครับอ่ะขอเรียกชื่อสั้นๆนะซึ่งปกติพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าส้มโอแต่ละสายพันธุ์มันมีอะไรบ้างนะครับก็กินอย่างเดียวเนาะ <laughs> อ้าวซึ่งมีสายพันธุ์ละหนึ่งผลพอดีเลยนะครับห้าสายพันธุ์ก็ห้าผลนะครับถ้าสุ่มหยิบส้มโอนี้มาใส่ถุงสามผลนะครับใส่สามผลนะ นะครับไม่รู้แหละเออบอกแม่ค้าจัดมาเลยสามผลเอามาขึ้นรถมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากทราบว่าในถุงนี้จะเป็นส้มโอสายพันธุ์ใดได้บ้างก็คือต้องจับแบบมิกซ์รวมอะไรแบบนี้นะครับข้อนี้ถ้าเขียนแผนภาพแบบข้อข้อที่แล้วอ่ะมันอาจจะโอ้โยงกันยุบยับยุบยับเลยเพราะว่ามันมี ห้าพัน แล้วก็ต้องจับตั้งในถุงต้องมีตั้ง พันสามผลอะไรแบบนี้นะครับอ่ะข้อนี้เดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนคำตอบเดี๋ยวน้องไปเขียนเองเนาะเริ่มจากพี่เอาอันแรกเป็นทองดี ทองดีแล้วอันสองพี่ให้เป็นทับทิมสยามโอเคป่ะพี่เอาแบบนี้ก่อนคือโจทย์ไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องเอ่อเรื่องของลำดับมีผลไม่ได้บอกแบบนั้น ขอแค่ว่า ให้จัดมาในถุงอะว่าสุ่มหยิบมาแล้วได้ สามพัน เป็นอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้นะครับงั้นเรื่องของลำดับจะไม่มีผลนะอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องมีตัวยืนก่อนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเริ่มแรกพี่เอาเป็นทองดีอันแรกอ่ะพี่ขอเขียนทองดีอันแรก นะครับเดี๋ยวน้องไปเขียนผสมเอาเองนะทองดีแล้วอันที่สองให้ระบุให้เป็นทับทิมสยามไปก่อนนะครับอ่ะ ทับทิมสยามอันนี้เป็นอันที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือไอ้เจ้าอันเนี้ยอันที่สามเนี่ยมันก็จะเหลืออีกสามผลที่เหลือก็คือขาวพวงขาวแตงกวาแล้วก็ขาวน้ำผึ้งที่ขอไม่เขียนคำว่าขาวนะขอเขียนพวงแตงกวาแล้วก็น้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวน้องไปเขียนเอาเองนะครับก็จะเป็น พวง เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาครับ แตงกวาเลยแตงกวา แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ อ่า โอเคไหมนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นอยู่ด้วยกันเนี่ยคือสามกรณีแล้วนะเนี่ยหนึ่ง สองและสามมีสามวิธีที่แตกต่างกันแล้วเริ่มจากทองดีทับทิมสยามแล้วก็พวงก็คือได้แบบนี้ ทองดีทับทิมสยามแตงกวาได้แบบนี้นะครับแล้วก็ทองดีทับทิมสยามแล้วก็น้ำผึ้งได้แบบนี้นะครับอันนี้เราล็อกอันที่หนึ่งไว้กับล็อกอันที่สองไว้ เก็ตไหมโอเคป่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่จะสลับบ้าง อันแรกยังคงเป็นทองดีอยู่ยังคงเป็นทองดีอยู่นะ อันแรกยังเป็นทองดีอยู่ แต่ว่าอันที่สองพี่ไม่เอาทับทิมสยามแล้ว พี่ขอเปลี่ยนเป็นขาวพวงโอเคป่ะพี่ขอเปลี่ยนเป็นขาวพวง นะครับเป็นขาวพวงนะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทองดีพวงมันจะไปต่อกับอันที่เหลือครับคือแตงกวากับน้ำผึ้งครับ แตงกวาแล้วก็น้ำผึ้งครับพี่ทำไมทับทิมสยามไม่เอามารวมด้วยล่ะ ถ้าน้องจับทับทิมสยามมารวมด้วยอันหนึ่งมันจะกลายเป็นทองดีพวงแล้วก็ทับทิมสยามเข้าใจป่ะซึ่งมันไปซ้ำกับไอ้เจ้าเหตุการณ์เนี้ย นะมันไปซ้ำกับเหตุการณ์นี้นะครับเข้าใจป่ะคือมันไปซ้ำกัน นั้นเราเลยไม่เขียนซ้ำไงไม่งั้นมันก็จะเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะงั้นเราเขียนแค่นี้ นะครับก็คือฟิกให้ลูกสองกลายเป็นเอ่อเจ้าขาวพวงแทนแล้วลูกสามลูกสี่เอ่อลูกสามเนี่ยมันจะกลายเป็นได้อีกสองอย่างคือแตงกวากับน้ำผึ้ง ส่วนทับทิมสยามมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำไปแล้วก็ไม่ต้องเอามาเขียน นะครับอ่ะงั้นอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ สี่และห้า น้องไปเขียนเองนะน้องไปเขียนเองนะนี้พี่เขียนแค่แผนภาพให้ดูนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ฟิกลูกแรกเหมือนเดิมคือทองดีเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนลูกที่สองเป็นแตงกวาครับ ขาวแตงกวาเนาะ แล้วก็ลูกสุดท้ายจะกลายเป็นน้ำผึ้งครับนี่อันนี้เป็นกรณีสุดท้ายที่สำหรับลูกลูกหนึ่งเป็นทองดีโอเคป่ะเอ้ยกรณีนี้เป็นกรณีที่หกเนาะ นะครับ อ่าได้หกกรณีแล้วนะครับก็คืออันนี้เนี่ยหกกรณีนี้จะไม่ซ้ำกันเลยจะไม่ซ้ำกันเลยโดยเราเอาเจ้าลูกแรกคือทองดีเป็นตัวยืนไว้นะครับเหมือนแม่ค้าไม่รู้ชอบใจอะไรเอาทองดีมาใส่ก่อนอะไรประมาณนะครับทีนี้หกกรณีนี้จะเป็นกรณีที่มีทองดีหมดแล้ว หมดเลยนะครับต่อไปแล้วหมดยังยังครับยังนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาทับทิมสยามเป็นตัวยืนครับ ทับทิมสยามเป็นตัวยืนนะครับอ่า นั้นเราสลับเป็นทับทิมสยาม เป็นตัวยืนพี่ขอเขียนทับทิมเนาะทับทิมนะครับแล้วลูกที่สองที่เป็นไปได้ทองดีไม่ต้องเอามายุ่งนะครับ ทองดีไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วมันจบไปแล้วนะครับเอาขาวพวงมาแทนครับ นี่ขาวพวงเป็นลูกที่สองแล้วมันก็จะเหลืออีกแค่แตงกวากับไอ้เจ้าน้ำผึ้งครับ แตงกวา แล้วก็น้ำผึ้งครับ อ่าอันนี้เป็นกรณีที่เจ็ดกับแปดที่เป็นไปได้ครับนี่แปดกรณีแล้วนะนะครับให้ทับทิมเป็นตัวยืนรอบนี้เดี๋ยวพี่ขอขึ้นด้านขวาแล้วกันนะครับนะ อ่าทับทิมยังคงเป็นตัวยืนอยู่ แล้วลูกสองพี่เปลี่ยนเป็นจากขาวพวงเนี่ยเป็นแตงกวาครับ อ่าเดี๋ยวมันจะน้อยลงแล้วจะน้อยลงแล้ว น้องจะบอกว่าหกคูณสี่คูณห้าไม่ได้นะนี่ต้องไล่แบบนี้นะครับทับทิมแตงกวาแล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำผึ้งครับ นี่ เพราะว่าถ้าแตงกวากับพวงก็ไปย้อนกับไอ้เจ้ากรณีนี้มันก็ซ้ำนะครับหรือว่าแตงกวาแล้วก็ไปยุ่งกับทองดีก็มันก็ไปซ้ำกับเหตุการณ์อันแรกอีกนะครับงั้นอันนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่ เก้าครับหลังจากที่ฝั่งซ้ายมีแปดเหตุการณ์ไปแล้วอันนี้เป็นอันที่เก้านะครับณตอนนี้เอาทับทิมสยามเป็นตัวยืนจบแล้วนะครับต่อไปเราเอาพวงเป็นตัวยืนครับ นี่ขาวพวงเป็นตัวยืนนะครับเพราะขาวพวงเป็นตัวยืนเนี่ยเราจับลูกที่สองเนี่ยเป็น แตงกวาครับ อ่าเป็นแตงกวาครับแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นขาวน้ำผึ้งเลยครับ จบแล้ว อ้าวพี่แล้วไปจับกับไอ้เจ้าทับทิมกับทองดีไม่ได้เหรอมันก็จะเกิดเหตุการณ์อันนี้ไงครับถ้าขาวพวงเนาะถ้าไปจับกับทับทิมแล้วก็ทองดีมันก็จะเป็นอันเนี้ย เข้าใจป่ะถ้าไปจับกับทับทิมแล้วก็เป็นอย่างอื่นก็มันก็จะเป็นอันนี้อีกหรือไม่ก็ไอ้เจ้าลงมาน้ำผึ้งนี่อีก นะครับงั้นอันนี้อันสุดท้ายขาวพวงเป็นตัวยืนเหลือแค่แบบเดียวครับจบแล้ว งั้นจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสิบแบบนี้อันนี้พี่เขียนเป็นเหมือนแบบลักษณะของ chart flowchart รูปแผนภาพให้ดูนะครับน้องต้องไปเขียนคำตอบต่อเองแต่ก็มีอยู่สิบวิธีแหละนะครับพี่แจงมาทั้งหมดนี้แล้วนะน้องไปตอบต่อเองนะครับอ้าวอันนี้ก็จะเป็นแนวในข้อที่ห้าเหตุการณ์ของการทดลองสุ่มเลือกหยิบส้มโอสามสายพันธุ์จากห้าสายพันธุ์ว่าจะมีแตกต่างกันได้ทั้งหมดสิบแบบนี้นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับแนวในเรื่องนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ